คลิปนี้เป็นการเก็บบรรยากาศในช่วงเวลากลางคืนมาฝากเพื่อนๆนะคะ จากที่คาดและคิดกันว่าจะเป็นงานเล็กๆ อาจจะมีคนมาร่วมงานไม่มาก พอตกเย็นมาจำนวนคนที่มาร่วมงานมากกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะเลยค่ะ มีอาหารให้ทานฟรี มีเครื่องดื่ม มีขนมหวาน มีไอติมด้วยนะคะ ฟรีทุกรายการค่ะ ทานอิ่มท้องแล้วก็ค่อยไปลอยกระทงกัน เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามท้องถิ่นของเราไว้นะคะ คนที่ลอยกระทงเสร็จสิ้นแล้วก็ทยอยกลับบ้านไป คนที่ยังไม่ได้ลอยก็ทยอยมาเรื่อยๆเลยค่ะ ยิ่งดึกก็ยิ่งมีมาเรื่อยๆนะคะ เห็นแบบนี้ดีใจภูมิใจและหายเหนื่อยแทนทีมงานผู้จัดงานเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ได้เล็ก หรือว่าไม่ได้เงียบจนเกินไป ดังที่คิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะเพื่อนๆไฮไลท์ของงานในทุกปี คือการที่เราจะได้เห็นกระทงสายลอยไปตามสายน้ำจากคลองเล็กๆไหลไปสู่แม่น้ำบางปะกงที่กว้างใหญ่ นี่แหละค่ะคือไฮไลท์ของตำบลบางไผ่เรา ที่ต้องจัดกันทุกปี ที่จำเป็นจะต้องมีตลอดไป เพื่อที่จะสืบสานวัฒนธรรมไทยอันสวยงาม เช่นนี้ไว้ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ให้คนได้กล่าวขานและพูดถึง ถ้าอยากเห็นกระทงสายสวยๆต้องมาลอยกระทงที่ตำบลบางไผ่ปีนี้พลาดไม่เป็นไรนะคะ ปีหน้ายินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เวลาไม่ได้นานเลยค่ะสำหรับการลอยกระทง แต่มันจะยังคงอยู่ในความทรงจำของเราไปทั้งปี